วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ก็อยากจะขอเอ่อให้เอ่ออวยพรให้พวกเรานะครับ คือนอกจากเมื่อกี้เนี่ยที่ mention นอกจาก สิบ ปีแล้วเนี่ยของพวกเราแล้วเนี่ยยังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของกระทรวงด้วยเพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างนะเป็นปีที่ดีมาก ๆ นะครับ ก็ขอให้เอ่อมีแต่สิ่งดี ๆ เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะครับทั้งทั้งทั้งเอ่อทั้งในเอ่อ การเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็มีความสุข ความเจริญนะครับ กับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่กับเอ่อลูกๆหลานๆนะครับ ขอให้ มีแต่ความสุขความสำเร็จนะครับในทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยว เราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลม ดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย